ติดตอนนี้เลิกยัง เลิกขาดแน่นะแอบไปเล่นหรือเปล่าโอเค ใกล้หมดแล้วกูหมดแรงนะ สิบสองคิว เฮ้ยดมยาดมแป๊บนะ <coughs> ตอนนี้เงินเดือนโอเค
ครับผม
เดือนละหมื่นสองเลย
หนึ่งสอง
โอเคพออยู่ได้เนาะดีกว่าเสพปลา
ครับ
ข้าวชาวบ้านก็เดือนไม่กี่บาท
ครับผม
ทำองค์ทำโออะไรได้ไหมได้อยู่
ไม่มีโอที
อ๋อก็คือได้ตามตามตามนี่เลย
ครับผม
ตามเออหมื่นสองโอเค ตั้งใจตั้งใจ มึงต้องมั่นใจมึงต้องฝึกไอ้เชี่ยมึงต้องหาย จริงๆกูน่าโดนผีเข้ามากเลยรู้ป่ะกูแม่งน่าโดนของเลยกูไม่โดนเพราะอะไรเพราะกูไม่กลัวอย่ากลัวถ้ากลัวแล้วแม่งความกลัวเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยแม่งไอ้เหี้ยอ่อนแอรู้ป่ะ จริงๆมานี่ใกล้มันต้องมีความมั่นใจไว้ใช่ไหม อ่าอย่าเก่งหลับตาพนมมือ มึงหายแล้วมึงคิดว่ามึงหายแล้วมึงต้องหายมึงต้องสู้ได้รู้ป่ะ เวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะดีนิ่งขึ้นเวสะภุสะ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 นิ่งขึ้นเวสะภุสะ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 เวสะความเจ็บปวดอย่าไปซีเรียสนะแต่มึงนิ่งขึ้นแล้วเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะชนะมึงให้ได้มึงต้องชนะตัวเองให้ได้ เวสะภุสะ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 อย่าแพ้ดิยอมเวสะภุสะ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 อย่ายอมแพ้เวสะภุสะเวสะภุสะอย่าแพ้ เวสะภุสะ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  สะภุสะเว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 สะภุเวสะภุสะเวสะภุสะกระดูกมันแข็งขนาดนี้วะ สะภุสะเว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 สะภุสะ เฮ้ย ชนะได้ นิดเดียวอะไร ว่าไงนะ เฮ้ย สู้ดิเฮียมึงต้องสู้ มึงเวรกรรมทั้งอะไรมึงอะ หืม ตัวเบ้อเลอเบ้อล่าเฮียกลัวผี สู้ สู้ เฮ้ย สู้ดิ เอ้ย สู้ อืม สู้นิ่งขึ้นเอาหน้ามานี่ ใจเย็นนี่คือก๊อกสองสอนอยู่ แหมถ้าศาลาเสร็จนะมันจะน่าจะมีหน้าหนาวสอนให้หายตัวเองแหละ เวสะภุสะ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 แบ สะภุสะเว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 สะภุสะสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังดีนิ่งขึ้นสักขะทาวุธัง สักขะทาวุธัง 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 เฮ้ย ไหน ไหนใกล้ไหมนะ หนูต้องหายเนี่ยเป็นคนปกติ หนู เวสะภุสะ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 สะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะ สะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะ สักขะทาวุธัง สักขะทาวุธัง สักขะทาวุธังสักขะทาวุธัง สักขะทาวุธัง สักขะทาวุธัง อืมอะไรนะ อืม อะไรนะ จับนอนนะจับไว้นะ อืม ไปค่อยๆคอออกมานี่มันห่างมันฝึกต้องฝึกสู้สิไอ้หอกหักพระแสงคอเงา ไป ไปซะ อืม อืม เอากระบองไหม โอ้ยเบื่อจริงๆ เจอแต่สิ่งไม่สวยงามไม่โสภา
กินมัน
กินอะไร กินตีนก่อนไหม
ในร่างมัน
กินตีนก่อนไหม
โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย
ไม่เคยโดนเลยเดี๋ยวนี้นี่บ้านเก่าวะ ไปไหมสักเคาะทอวุฒ โอ้ไม่เคยโดนนี่ว่ะ มีแอนก็ไม่เคยโดนใช่ไหม ทอวุฒ ไปซะ โอ้โห เฮ้ย ยอมยัง เฮ้ย เดี๋ยวเราหักดูไหมอย่างนี้ให้มันบิดไปแหละเราหัก กระดูกเขายิ่งไอ้นี่อยู่ กูถึงไม่ค่อยอยากทำ พลิกคว่ำ คว่ำไปฝั่งไอ้ปากดิ เออเดี๋ยวมัน อืม ไป ตีมันอยู่หลังไอ้เหี้ยตีแต่หน้านี่หลบหลังไอ้สัตว์ สัตว์ขอทอวุธ ไป ฮะ ตุ้ม ไงมึง ไป ชนะให้ได้เออที่กูบอก อืม ไป เฮ้ย ไป ไปซะ แสดงว่าถูกจุดไอ้เหี้ยแม่งตีท้องตั้งนานไอ้สัตว์ อืม กูก็ค่อยๆนะอย่าไปตีซุยตัวนะตีซุยตัวตายเนี่ยไอ้เหี้ย นี่เอาให้เข็ด
โอ้ย โอ้ย
เข็ดยัง เข็ดยัง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไปใช้หมด ไหวไหมค่อยกันผมบอก เดี๋ยวทำงานไม่ได้ โอ้ยมึงไอ้นอนพักก่อนเว้ยใจเย็น อาบน้ำก่อนนะเออกูเคาะแม่งอยู่ใจเย็นใจเย็นแหมเสียง ชนะมันให้ได้รู้ป่ะเอออาบน้ำมนต์วันนี้วันนี้เข้าเวรกี่โมง
เข้า สองทุ่ม
โอเคไปไปอาบน้ำไอ้เข้าเวรรู้ป่ะ
เหมือนมันจะไปเอากับเมียเขาตลอดอย่างเงี้ยทั้งทั้งที่ไม่ใช่
เอาไปเอากับเมียเขา
ครับใช่ครับ
ก็ไม่ใช่เองช่างมันเถอะเออบอกด้วยว่าไม่รู้เลยนะไปเถอะ ไปไปไปอาบน้ำมนต์อะไรก่อนค่อยๆข่มใจไว้เออไปชนะให้ได้ฝึกที่กูบอกอะ
พยายามข่มใจตัวเอง
ชนะได้เมื่อไหร่แม่งมึงจบรู้ป่ะเออ เอามาอาบน้ำมนต์ล้างไปแล้วไปเข้าเวร เอาคิวต่อไปใคร เจ็ดสิบเอ็ด
ตักน้ำมนต์ใส่ขวดไปกิน